สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Elf Explorer กันนะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็มาแจกโค้ดกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปติดตามได้คลิปนี้ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่ Welfare นะฮะ แล้วก็ไปที่ Gift Pack Exchange นะครับ ก็ไม่ทันก็แคปไปได้นะครับ อ่ะ ตามนี้เลย นี่นะ ตัวนี้นะ ไอตัวสุดท้ายมันเป็นศูนย์นะ ไม่ใช่ O นะ อ่า ได้ตั๋วกาชาสองใบแล้วก็ได้เพชรสองร้อยนะครับผม อ่ะ โอเค ก็มาดูกิจกรรมคร่าวๆกันนิดนึงนะกิจกรรม อ่า เป็นเมทากรอสนะครับผม ต้องใช้เหรียญ เหรียญสีทองตรงนี้นะครับ ที่ได้จากการเติมเนาะ มาหมุนเอานะครับ ก็จะมีพวกตั๋วกาชาด้วยนะ ตั๋วกาชา แล้วก็ ability stone นะครับ เอาไว้ทำ passive นะฮะ น้ำยาแคปซูลนะครับ เอาไว้รี stat แล้วก็คิวบิตเอาไว้อัปเกรดนะครับ แล้วก็น้ำยาเปลี่ยนนิสัยนะครับ Convert Honey นะครับ มันจะมี quest ที่ต้องส่ง Convert Honey ด้วยนะ แล้วก็นี่ครับ ซาซันด้านะครับ อันนี้เป็น ยู อาร์ นะ ซาซันด้าก็เป็น ยู อาร์ ซาซันด้า flat ด้วยนะ ตัวนี้ เมทากรอสก็ flat นะฮะ อ่ะ ก็เลือกเอาจะเอาแพ็คไหนเนาะ นี่ก็เป็นแพ็คที่เราจะต้องเสียตังค์เติมเนาะ เอาหกใบมาแลกกับตรงนี้นะครับ ซึ่งหกใบ หกใบทองนี้ก็ต้องไปเติมเอาอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะ โอเค ก็หมุนครั้งละหนึ่งนะครับ ใช้หกโทเค็นนะครับ แล้วก็หมุนเป็นรอบๆนะครับ ก็สามสิบหกโทเค็นนะฮะ โอเค มันลดราคาเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ มีไอเทมด้วยนะ eject eject pack ด้วยนะครับ Sasanda Sasanda Set ที เอ็ม โอเค เป็น loose นะฮะ อ่ะ โอเค ข้างบนก็จะมีกิฟต์ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อ่า เป็น celebration นะครับ คล้ายๆแบบวันรางวัลเฉลิมฉลองนะ ก็จะมีวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีเพชรกับทอง วันที่สองก็จะมีพวกกล่องนะครับ น่าจะเป็นกล่องเบอร์รี่ป่ะ อืม แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็น candy size M นะ เอาไว้อัปเกรดเลเวล วันที่สามเนี่ยจะเป็นเจ้าเห็ดนะฮะ เห็ด เห็ด แล้วก็กับเพชร กับไม่ใช่เพชรเด้ กับทอง วันที่สี่ก็จะเป็นใบนั่นนะครับ ที่มันเป็นใบเหมือนใบมิ้นท์อ่ะ วันที่ห้าก็เป็นเบอร์รี่กับตัวอัปเกรดเหมือนกัน หก นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเห็ด เอารางวัลก็จะซ้ำๆกันเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ เอารับของฟรีไปก่อน อ่ะ โอเคเนาะ ตามนี้ ก็ด้านซ้ายเนี่ยคือฟรีนะครับ ที่มันจะเขียนว่า free get นี่คือเราสามารถรับได้เลย แต่อันไหนที่มันต้องใช้หกใบก็คือต้องเติมนะครับ แล้วก็จะมี Holiday Strike นะฮะ ก็จะเป็น Shiny Dark Lugia นะครับ ก็คือ Shadow Lugia แหละ โอ้โห ราคาโหดมากนะ ได้ ที เอ็ม Whirlpool มาด้วยนะครับ เป็นเหมือนน้ำวนนะ สี่ถึงห้า turn damage เบานะฮะ ซุยคุน Dark Lugia Lugia ไคโอกา ลาติอาสเรนรูได้นะ แล้วก็ได้เศษของตัวมันนะครับ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ อ่ะ เกินมาสิบนะ ก็จะเรียกตัวโปเกมอนเทพออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมี Welfare อ่า มี Welfare ภารกิจ double นะครับ อ่ามีนะครับ ก็จะมี double drop นะฮะ ใครที่เล่นผ่านด่านนะ candy นะครับ โปเกบอล charm มันก็จะเหมือนคูณสองให้ป่ะ อ่า ลองมาดูครับ ปกติจะเป็น สิบ ห้า สอง สาม ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูด่านนี้ก่อนนี่ครับ สิบ ห้า สอง สาม เนาะ ประมาณนี้ ผมลอง ผมกดสิบครั้งก็ได้นะ กดหนึ่งครั้งก่อนให้ดูก่อน อ่า ก็เป็นคูณสองจริงด้วยครับ อี เอ็กซ์ พี เป็นยี่สิบนะครับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็ได้คูณสองคูณสอง โอเค เป็น Double Reward นะฮะ ส่วน item drop ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้จากการผ่านด่านตรงนี้แหละ โอเคเนาะ ดูก่อนบางทีก็จะ drop ไม่ drop ค่อยว่ากัน มันก็อยู่ในกิจกรรมตรงนี้เนาะ เอาเหรียญตรงนี้เอาไว้แลกของทีนึงนะครับ โอเคนะ ไปที่อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ อีเวนต์ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง เหรียญก็ Lucky Coin ก็หาได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ เอาเพชรมาหมุน เฮ้ย มีมิวทูด้วยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ โอเค ลัก Pocket Lucky Pool นะฮะ ก็มีหมุนวงล้อได้มิวทูด้วยนะ เป็น ยู อาร์ Gen หนึ่งนะครับ จะเป็นเศษของมันด้วยนะ แล้วก็มี Lucky Coin แคปซูล Convert Honey เศษ Master Ball ได้คริสตัลด้วย แคปซูล Convert Honey คริสตัล เศษมิวทู Go Master Ball Ultra Ball อ่ะ หมุนเล่นทั้งหนึ่งครั้งนะครับ ตึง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  แคปซูล โอเค ตัวนี้ก็เป็นพิกาชูนะครับ อ่ะ ก็ได้พวกไอเทม ยู อาร์ นะครับ ตู้คีบตุ๊กตา เออ ได้ เอส อาร์ มา ก็เป็นพวกแพ็กเติมต่างๆที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เนี่ยแพ็กเติม อ่ะ ตามนี้นะแล้วก็ไอเหรียญที่ผมบอกก็มาใช้แลกตรงนี้ครับ ไอเหรียญที่เป็นเหรียญ Lucky Coin นะครับ ก็มีแลกพวกกล่อง พวกโปเกมอนเศษนะครับ ตั๋วกาชาสิบใบ เฮ้ย ผมก็มีนี่หว่า เนี่ยผมแลกผมมีอยู่สี่สิบห้าเหรียญนะฮะ มีแลก shard ด้วยนะครับ แลกชิ้นส่วน เอาที่ value ก่อน อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ pack box เป็นกล่อง เอส เอส อาร์ นะครับ แลกเศษ เอส เอส อาร์ อันนี้จะเป็นแลกเศษ UR นะครับ ตั๋วกาชา อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้แลกเศษที่เป็นเทล่านะครับ แลกเศษคิวบิกนะครับผม แล้วก็น้ำยาวิตามิน อ่ะผมแลกตั๋วกาชาดีกว่า อยากได้ หนึ่ง ตั๋วกาชาครับ อ่ะแลกได้แค่ครั้งหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ แต่กิจกรรมตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ มันมาเรียกนะมันมาบ่อยนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่นะครับ เป็นเอนเต้นะครับ เป็น UR ธาตุไฟ ใช้ เก้าสิบเก้า เหรียญนะฮะ แลกได้หนึ่งครั้งเหมือนกัน ทุกอันมันจะมี limit ในการแลกนะครับ ต่อมาช่องของ shard ช่องของ shard ก็จะเป็นพวกเศษ UR นะครับ อ่า เศษ UR ของดีมากเลย เฮ้ย มีไวคิวเลมด้วยนะ มีเอนเต้นะครับ มีซุยคุน ไลโค นี่โบแมนด้านะครับ เมทากอแล้วก็ไวคิวเลม ส่วนเอลตรงนี้นะครับ อ๋อ นี่เป็นตัวเลยว่ะ เฮ้ย หู เสียดายว่ะ เมื่อกี้ผมไปกดแลกหมดละ มันเป็นโปเกมอน shiny ที่เป็น เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มี เอส อาร์ ด้วย ก็จะมีเจ้าตัวเนี้ยนะครับ ตัวไฟนะครับ ตัวน้ำ ตัวนกค้างคาวนะครับ ตัวต่อสู้แดงกับน้ำเงินนะ แล้วก็มีปลาตัวนี้เหมือนปลาปิรันย่านะ โอเค ก็ลองมาดูได้สำหรับกิจกรรมตรงนี้ ที่เหลือก็จะเป็นแพ็กเติมต่างๆเนาะไม่มีอะไร ตรงนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละ คร่าวๆนะ อ่ะ ก็ลองดูได้ แถวบนนะครับ อ่า มี Mystery Box ด้วยนะครับ กิจกรรม โอ้โห กิจกรรมเยอะจริงๆวันนี้ Mystery Box นะฮะ ขอดูหน่อย ก็ใช้ตั๋วตรงนี้เหรอ มันจะเป็นตั๋วสีรุ้งตรงนี้นะครับ อ๋อ ต้อง น่าจะต้องเติมครับ เป็น เป็น blind box นะฮะ ตั๋วความมืดเหรอ <laughs> อ่ะ ก็เปิดมาเนี่ย ก็จะมีแบบ normal นะฮะ กับแบบ super ซึ่งหมุนที่หนึ่งครั้ง ขอดู preview หน่อย อ๋อ preview ก็จะได้เป็นตัวโปเกมอนเหรอ เป็นไอตัวนี้นะครับ เป็นแฟลตนะฮะ เป็น UR เหรอ gen ไหนวะเนี่ย ออเกอร์ปองเหรอ น่าจะเป็น gen เก้านะ ตัวนี้ แล้วก็มีไอเทมมันด้วยนะครับ โอ้ เยอะเลย แล้วก็มีตั๋วกาชา มีพวกเศษมันของมันนะ เป็นกิจกรรมของมันเลยนะ เออ เป็นกิจกรรมใหม่เว้ย แล้วก็ในการสะสมแต้ม คล้ายๆเหมือนแข่งสุ่ม Bid War ไงไม่รู้นะ นี่ครับ แล้วก็จะมีเศษของมันด้วย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไล่ไปถึงสองสี่ เออ ไอเศษกล่องตัวนี้มันคืออะไรวะ ขอดูดิ อ๋อ มันสามารถที่จะสวิตช์ได้นะครับ เอาตั๋วส้มที่มันเติมเนี่ย Master Coupon มาสวิตช์เป็นตัวนี้ได้ครับ เป็น blind box แล้วก็มี Exchange ด้วยนะครับ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คือไอตั๋วที่เราได้มาจาก Preview ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอตรงเนี้ย เศษของเนี้ยเป็น อ่า Raffle Prize นะครับ เป็นเศษของ Raffle ตรงนี้ที่เป็นกล่องสีม่วงนะ ก็ Exchange ได้อีกนะครับ สามารถเอามา Exchange ในส่วนของนี่เลยนะครับ เนี่ยมันสามารถ Exchange กันได้เยอะมากๆนะครับ ก็มี Shiny ครับ โอเคปองหนึ่งตัวนะฮะ ใช้ หนึ่งพัน เศษ อ๋อ เป็นไอเทมที่อยู่ในกาชาแหละนะครับ ผมเรียกเป็นตู้กาชาแล้วกัน ก็มาแลกได้นะครับ สิบ เศษ ยี่สิบ เศษ สามสิบ เศษก็ว่ากันไป เออ เป็นกิจกรรมใหม่นะ ถือว่าดีเหมือนกัน โห เยอะเหมือนกันนะวันนี้ แล้วก็มี Late Bloomer นะครับ มี เคทคิงร่าง shiny นะครับ ก็เติมเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ ยู อาร์ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็ก super sale ต่างๆนะครับ อ่า โอ้โห แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ จริงๆวันนี้ แล้วก็มี flash sale เป็น shiny Zekrom อีก โอ้โห เยอะมาก อ่ะ หมดแล้วนะ คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ภารกิจเยอะมากๆเลย หลักๆก็เนี่ยหนึ่งนะครับ สอง สาม อีเวนต์ตรงนี้อีก สี่ ที่เป็น double drop อะนะครับ Exchange นะครับ โอ้โห Welfare ตรงนี้ double drop เห็นปะข้างบนอีก โอ้โห เยอะมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ